ต่อไปค่ะ รูปต่อไปค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เด็กๆจะจัดไว้ในกลุ่มไหนคะ
หนึ่ง
กลุ่มที่เท่าไหร่หนึ่งหรือสอง
หนึ่ง
กลุ่มไหน
สองค่ะ
อ่ะ
สอง
สองนะคะ อ่ะต่อไปค่ะ อันนี้ก็รูปสี่เหลี่ยมเหมือนกัน
สองค่ะ
อ่ากลุ่มที่สองนะคะ
สอง
ต่อไปค่ะ รูปสามเหลี่ยม
สองค่ะ
สองใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นรูปวงรีใช่ไหมคะ
ค่ะหนึ่งค่ะ
ไอหนึ่ง โอเคเยี่ยม ต่อไปค่ะ รูปสุดท้าย อยากจัดไว้ในกลุ่มไหนคะ
สองค่ะ
สอ
ค่ะ
งอ่าเด็กๆทำไมเด็กๆถึงจัดได้เด็กๆสังเกตดูจากอะไรคะ เราใช้เกณฑ์อะไรนี่ในการแยก
รูปค่ะ รูป
รูป
ค่ะ
รูปใช่ไหมคะ ทีนี้ในกลุ่มที่หนึ่งเขามีด้านไหมคะ มีด้านไหม
ไม่มี
ไม่
ค่ะ
ไม่มีด้านใช่ไหมคะ ไม่มีมุมใช่ไหมคะ แต่กลุ่มที่สองใช่ไหมคะ เขามีด้านนะคะ แล้วก็มีมุมนะคะ อันนี้อันนี้เราใช้เกณฑ์นะคะ การจำแนกจัดโดยการใช้มุมใช้ด้านเป็นเกณฑ์นะคะ รูปแรกไม่มีนะคะในกลุ่มแรก ต่อไปค่ะเด็กๆให้เด็ก
เข้ามานอนแล้วพี่ฝน
ที่เจ็ดสิบสองเด็ก
เปิดไปหน้าที่เจ็ดสิบสองใช่ไหมคะ
ๆเจ็ดสิบสอง ค่ะ เปิดเลยลูก
เดินแล้วค่ะ
เจอหรือยังคะ
เจอแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะ
อ่ะ เด็กๆเจอแล้วนะคะ ไปดูที่อุ่นเครื่องนะคะ กลุ่มจำแนกของออกเป็นสองกลุ่มนะคะ เขาจำแนกนะคะ รูปเลขาคณิตสามมิติ ไว้ในกลุ่มที่หนึ่งค่ะ อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่ง
คุณครูครับหน้าไหนคะ
โอเคเอวาพีซี
อ่า ส่วนเขาจำแนกรูปเลขาคณิตนะคะสองมิตินะคะ ไว้อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่สองนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ กลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองนะคะ รูปเลขาคณิตสามมิติกับรูปเลขาคณิตสองมิติมีความแตกต่างกันไหมคะ เด็กๆสังเกตดูซิกลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองแตกต่างกันหรือเหมือนกันคะ
แตกต่างกันค่ะ
อ่า แตกต่างกันตรงไหนลูก
แตกต่างกัน
อ่ะ
ค่ะ
เด็กๆสังเกตดูสองมิตินะคะอ่ะถ้าสองมิติก็คือภาพเรียบใช่ไหมคะ ส่วนสามมิติเขาก็จะมีรูปทรงขึ้นมานะคะ อย่างถ้าครูจิ๋มยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อันนี้เป็นอ่าแกนกระดาษทิชชู่นะคะ ก็จะอ่ามีรูปร่างเป็นทรงกระบอกนะคะ
ยิ้มโดนจังสีเห็นไหมล่ะ
อ่ะอย่างส้มอย่างลูกมะนาวจะจัดอยู่ในกลุ่มไหนลูกถ้าส้มมะนาวเด็กๆจะจัดไว้ในกลุ่มที่หนึ่งหรือกลุ่มที่สอง
เอายับออก
หนึ่งค่ะ
กลุ่มที่หนึ่งใช่ไหมคะเพราะเป็นมีรูปร่างรูปทรงทีนี้อ่าแท่งดินสอไอเด็กดินสอของเด็กๆล่ะคะเด็กๆจะจัดไว้อยู่ในกลุ่มไหน
บันมาเลย หนึ่งค่ะ
กลุ่มที่หนึ่งใช่ไหมคะโอเคเยี่ยมมากค่ะ
ค่ะ
มาทำนี้ นี่ไงครูทำกลุ่มหนึ่งกลุ่มสอง
อ่ะยังพี่จิมยังไม่ได้ลง เขียนสไลด์
ไม่เขียน
อ่ะต่อไปค่ะไปดูนะคะภาพต่อไปมีรูปเลขาคณิตอะไรบ้างที่นักเรียนรู้จักชื่อนะคะใหม่จำแนกรูปเลขาคณิตสองมิติออกเป็นสองกลุ่มอันนี้เป็นรูปเลขาคณิตสองมิตินะคะเด็กๆแต่เขาจำแนกออกเป็นสองกลุ่มนะคะใหม่ใช้เกณฑ์ในการอ่าในการจัดกลุ่มเนี่ยใช้เกณฑ์อะไรในการจัดนะคะเด็กๆสังเกตภาพกลุ่มที่หนึ่งอันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งใช่ไหมคะอ่าเด็กๆสังเกตดูอันนี้นะอ่าเราเริ่มจากนี้เนาะเด็กๆลองนับด้านสิคะเด็กๆนับพร้อมกันนะอันนี้นับ
มีคู่คนละแยกกัน
หนึ่งดูสิคะรูปรูปนี้มีกี่ด้านต่อไปค่ะ
หนึ่ง
สองอ่าดูที่จอก่อนนะลูกนะสาม
สาม
ครูบอกให้ดูที่จอก่อนนะ
สี่ใช่ไหมคะมีสี่ด้านนะคะมาดูรูปที่สองนะคะรูปสีในของของเด็กๆจะเป็นสีเหลืองเนาะภาพครูจิ๋มไม่ชัดเอาเด็กนับด้านพร้อมกันลูกอ่ะขอตัวนะคะแป๊บนึงอ่ะหนึ่งค่ะต่อไป
สอง
สอง
สาม
สาม
สามสามสาม
สี่ รูปที่รูปนี้มีมีกี่ด้านคะเด็กๆ
สี่
สี่ด้านเอามาดูรูปต่อมาค่ะรูปสีส้มนะคะอ่านับพร้อมกันนะคะเด็กๆนับหนึ่ง
ไม่ใช่แบบ
แกก็ให้ยี่ห้อนี้มาเลย
สอง
สาม
ต่อไป สาม
สี่
สี่
ไม่ใช่ไม่ใช่เสื้อนี้
อ่าต่อไปค่ะ ปิดไมค์ด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้ตอบคำถามให้ปิดไมค์นะคะ ข้อตกลงของเรา อ่าต่อไปค่ะ รูปสุดท้ายนะคะ
หยิบแบบฝึกหัดขึ้นมา
อ่านับพร้อมกันนะคะ นับด้านพร้อมกันหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
ที่
สี่อ่าทั้งสี่รูปนี้เขามีอะไรที่เหมือนกันคะเด็ก
พันค่ะ
ๆมีด้านใช่ไหมคะ ด้านเขามีด้านทั้งหมดกี่ด้านคะ มีทั้งหมดกี่ด้าน มีทั้งหมดสี่ด้านเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เรามาดูกลุ่มนี้ อันนี้เขาจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะเขามีสี่ด้านนะคะ ต่อไปค่ะ
เขาบอกว่าให้เด็ก
ต่อไปนะคะกลุ่มที่สอง
ๆนะคะ
เรามาดูกลุ่มที่สองนะ เราลองมานับซิ
บ้างคำแรกก็เรียน
หนึ่งลองมานับด้านเขาดูสอง
หน้า
สามใช่ไหมคะ แต่รูปนี้รูปรูปสีเหลืองรูปนี้เขาเป็นรูปอะไรคะรูปนี้เป็นรูปครึ่งวงกลมนะคะ ต่อมาค่ะมานับแท่งสีชมพูนะคะ ว่าเขาจะมีกี่ด้านหนึ่ง
หนึ่ง
สองตรงนี้เขามุมเขาอยู่ตรงนี้นะลูกเราต้องหยุดนับสองนะคะ ต่อมาค่ะ อยู่ตรงนี้อีกนับด้านตรงนี้นับสามอ่าต่อไปค่ะตรงนี้นับสี่นะคะอยู่ตรงนี้เขาก็มีมุมอยู่ตรงนี้นะลูกนะไม่ใช่เส้นกลางแล้วก็
ห้า
มีห้าด้านนะคะ ซึ่งไม่ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์กลุ่มที่หนึ่งเขาก็เลยจัดมาไว้ในกลุ่มที่สองนะคะ ต่อมาค่ะ เรามานับรูปสุดท้ายนะคะนับหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสามสี่
สี่
แล้วก็ห้า
เขาจัดแยกออกมานะคะกลุ่มที่หนึ่งเขามีสี่ด้าน อันนี้เขาจัดไว้กลุ่มหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้มีรูปร่างที่แตกต่างออกไป จะมีทั้งครึ่งวงกลมนะคะ มี
เข้าวงกลม
เป็นรูปห้าเหลี่ยม
หนึ่งสองสาม
นี้ไปดูที่ฝึกทักษะนะคะเด็กๆ ยังไม่
ข้อที่สอง ที่พร้อมแล้วนะคะ นี้ต่อไป
ต่อไปนะคะเด็กๆดูที่ฝึกทักษะนะคะ
ครูก็จะเปลี่ยนสีใหม่
คำ คำสั่งนะคะจะอยู่ที่หน้าเจ็ดสิบสองนะคะแต่สิ่งที่เด็กต้อง อ่าปฏิบัติจะอยู่ในหน้าที่เจ็ดสิบสามนะคะ เด็กๆรอแป๊บนึงนะคะสไลด์ครูจิตยังไม่ไป ฝึกทักษะนะคะ อันนี้จะเป็นการแจกบัตรนะคะแต่ตอนนี้นะคะเด็กๆ